สวัสดีครับผม เราเดินมาไกลเลยนะครับผมเราก็ มานั่งชมธรรมชาตินะครับผม นั่งเศร้าเมื่อยก่อนนะครับผม อันนี้วิวสวยมากๆเลยนะครับผมธรรมชาติจริงๆนะฮะเนี่ยอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับผม เขาทำลาย สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับผม เป็นอิฐนะครับผม แต่ว่าเขามาทำเป็นลวดลายนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม จุดนี้เป็นจุดมีคนนั่งนะครับ นั่งเซลฟี่นั่งชมวิวนะครับ นั่งพัก เหนื่อยเอาแรงก่อนนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม ลมพัด เย็นๆนะฮะ นั่งฟังเสียงนกนะครับผมถ้าใครชอบบรรยากาศ แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผม มาเที่ยวได้นะครับผมอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย แต่จริงตอนนี้แดดนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลัง ตอนเที่ยงหรือว่าตอน เที่ยงกว่าๆนะฮะช่วงเกือบบ่ายโมงนะครับผม แต่ว่าอันนี้มันเป็น ธรรมชาติ ต้นไม้นะครับ คนก็มาเดินเที่ยวนะเยอะแยะเลยนะฮะ ด้านนอกนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ว่ามัน เป็นสวนใหญ่นะฮะสวนจตุจักรนะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมดอกไม้นะครับผม เดี๋ยวว่าตอนนี้ไปหา รับประทานอาหารก่อนนะครับผมหิวข้าวแล้วนะครับผม คลิปหน้าเราก็จะมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ พาเพื่อนๆมาชมธรรมชาตินะครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครสวนจตุจักรนะครับ เราไม่ได้กลับบ้านนอกแต่ก็มีธรรมชาติ มาให้ได้ชมนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น ถนนคนเดินนะครับผม คนก็มาเดินถ่ายหลอกถ่ายรูปนะครับ มาเก็บเอาบรรยากาศ วิวธรรมชาตินะครับ บางคนก็ ชอบมาเดินเที่ยวนะครับ เที่ยวชมซ้ำบรรยากาศธรรมชาตินะครับผม
ငါတဲခွန်းဖက်မှာငါတို့ရဲ့အရှင်မှာတဲခွန်းပဲရှိတာ။
นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากๆครับ